Zombie Apocalypse.
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ที่บูธ จี สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
โอเคครับผมการสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมมากับคอนเทนต์การแนะนำไอเทมใน part ที่ สาม กันนะครับผมซึ่งใน part นี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับตัวของไอเทมสายเวทมนต์นะครับก็ไอเทมชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีความสามารถแตกต่างอะไรกันยังไงเดี๋ยวผมก็จะพยายามพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมสำหรับมือใหม่หรือใครที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับตัวของไอเทมในเกม LOL เนาะโอเค ตอนนี้เข้าไปรับชมเนื้อหากันนะครับก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้วปะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกับไอเทมชิ้นแรกครับผมสำหรับเจ้าดูเดนเอ็กโคเนาะ ไอเทมชิ้นนี้ครับผมจะให้พลังเวทอยู่ที่ แปดสิบห้า หน่วยครับผมได้เจาะเกราะเวทอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ mana อีก สามร้อย หน่วย แล้วก็ได้รับเร่ง skill อีก ยี่สิบ นะครับความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ครับนั่นก็คือการเคลื่อนที่นะครับผมและการใช้ skill จะทำการสร้าง stack นะครับผมขึ้นมาเนาะเมื่อเราเก็บครบ ร้อย ชาร์จเนี่ย stack เนี่ยจะทำให้เกิดการโจมตีที่สร้างความเสียหาย หรือการโจมตีแบบเสริมนะจะทำการสร้างโบนัสความเสียหายเวท หนึ่งร้อยสิบ หน่วยบวกด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังเวทต่อเป้าหมายของคุณและศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงสูงสุดถึง สาม ตัวอ่ะอธิบายง่ายๆก็คือ เมื่อเราเก็บชาร์จ หรือเราเคลื่อนที่เราใช้ skill เวทมนต์นะครับผม stack ของไอเทมชิ้นนี้มันก็จะทำงาน แล้วเมื่อเราเก็บชาร์จ stack เนี่ยจนถึงร้อย stack นะครับการใช้ skill ครั้งถัดไปของเราเนี่ยจะทำการระเบิดนะครับ damage ใส่ศัตรูแล้วก็ทำการกระเด้งนะครับผมความเสียหายไปยังศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้เคียงอีกเป็นการโจมตีกระจายแบบ เอ โอ อี เนาะก็จะเหมาะกับพวกตัวละครสาย burst ทั้งหลายนะครับผมหรือพวกตัวละครที่อ่าเน้นในเรื่องของการเคลียร์ wave minion ไวๆอะไรพวกนี้นะครับผมพวกตัวที่ poke poke burst skill เนี่ยไอเทมชิ้นนี้แทบจะเป็น key item เลยนะแล้วก็เป็นตัวละครอ่าเป็น key item ของ mage หลายๆตัวใน patch ปัจจุบันด้วยสำหรับเจ้าดูเดนเอโคเนาะ ต่อมาครับผมมากับสมุดเวทนะครับผมไอเทมชิ้นนี้นะโมเรโลโมเรคอนนะครับผมให้พลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยครับพลังเวทอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หน่วยให้ค่าเจาะเกราะอีก เจ็ด หน่วยแล้วก็เร่ง skill อีก ยี่สิบ หน่วยครับความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะครับนั่นก็คือการสร้างความเสียหายเวทแก่แชมเปี้ยนศัตรูนะจะทำให้ศัตรูติดสถานะลดอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับลดอัตราลดอัตราการฟื้นฟูสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยหรือพูดง่ายๆก็คือไอเทมชิ้นนี้ก็คือไอเทมตัดเลือดของสายเวทมนต์นั่นเอง เป็นสมุดเวทนะครับผมที่จะทำให้เราเนี่ยออกมาแล้วลดอัตราการฟื้นฟูของฝั่งตรงข้ามได้นะ ไว้ออกมาในกรณีที่เราเจอพวกตัวละครที่ดูดเลือดแรงๆหรือพวกตัวละครที่ออกไอเทมดูดเลือดแรงๆอย่างพวกตัวของ Ruined King Wit's End หรือพวกตัวของ Bloodthirster เป็นต้นนะครับผมไอเทมเหล่านั้นมาเราก็สามารถเอาตัวของโมเรโลเนี่ยมาแก้ได้เนาะแต่ถ้าเกิดในช่วงต้นเกมเนี่ยเรายังไม่ออกเป็นสมุดใหญ่นะครับผมเราสามารถขึ้นเป็นตัวของตัดเลือดเล็กอันละเก้าร้อยอันนี้ได้ครับเราจะได้ความสามารถในเรื่องของการลดอัตราการฟื้นฟูเหมือนกันนะแล้วเราค่อยไปขึ้นสมุดเวทชิ้นใหญ่ตอนท้ายเกมเอา ต่อมาครับผมหมวกแดงครับผมราบาดอนนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ครับจะให้พลังเวทอยู่ที่หนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็ให้ค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีความสามารถนะนั่นก็คือเพิ่มนะครับผมพลังเวทนะ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเลเวลของเราอ่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นไอเทมที่จะ boost พลังเวทให้กับเรานะครับอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเรานะครับผมอ่าออกไอเทมเวทมาในช่วงต้นเกมนะแล้วเราออกตัวของราบาดอนมานะครับผมเป็นชิ้นที่สองเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ย boost พลังเวทพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มันสูงยิ่งขึ้นไปอีกทำให้ตัวของเราเนี่ยมี skill ที่แรงมากๆเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับพวกตัวเวทแรงๆหรือตาที่เราได้ snowball แล้วเราต้องการ damage แบบขั้นสุดนะตัวของหมวกแดงนี่ก็จะเหมาะมากๆแต่ถ้าเกิดเราออกประมาณชิ้นที่สามชิ้นที่สี่เนี่ยกำลังดีเนาะเพราะว่าตัวของราบาดอนเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการที่เพิ่มในของพลังเวท ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเลเวลของเราซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราออกในช่วงตอนที่เรามีเลเวลที่มันสูงขึ้นเนี่ยเอฟเฟกต์อันนี้มันก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับผมมากับกระทา slow นะครับผมหรือเลไลสเก็ปเตอร์ครับไอเทมชิ้นนี้ครับให้พลังชีวิตที่สามร้อยหน่วยครับพลังพลังเวทนะครับผมอยู่ที่หกสิบห้าหน่วยแล้วก็ให้ค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีความสามารถนะนั่นก็คือเมื่อเวลาเรานะครับผมทำการใช้ skill นะครับผมโดนศัตรูนะจะทำการอ่า slow ศัตรูนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งวินาทีไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill หรือการโจมตีแบบเสริมนะจะทำการติดเอฟเฟกต์นะครับโดนน้ำแข็งเกาะจากไอเทมกระทา slow อันนี้เป็นไอเทมที่เอาไว้เสริม ซี ซี นะให้กับตัวละครบางตัวนะที่เหมาะกับการออกไอเทมชิ้นนี้ยกตัวอย่างก็จะมีตัวของมอร์กาน่าครับที่ออกมาแล้วคุ้มมากๆในเรื่องของการวางบ่อหรือตัวของออเรนโซเวลาเราพ่นไฟใส่เขาแล้วก็จะติด slow ทำให้เรา burn damage ใส่เขาตรงข้ามได้ง่ายยิ่งขึ้นหรือการใช้ skill สามเพื่อเรียกหลุมดำมาพอโดน slow เนี่ยมันจะเดินออกจากหลุมดำได้ค่อนข้างยากนะเป็นไอเทมที่ออกให้สำหรับพวก mage ที่เน้นในเรื่องของการ poke หรือมี skill ที่ทำความเสียหายต่อเนื่องนะไอเทมชิ้นนี้จะน่ากลัวมากต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของ Rod of Ages นะครับผมกระทาม่วงเหมือนกันไอเทมชิ้นนี้ครับจะให้พลังชีวิตอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหน่วยนะครับผมพลังเวทอีกหกสิบหน่วยค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ mana อีกสามร้อยหน่วยนะครับและไอเทมชิ้นนี้ครับก็จะมีความสามารถในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับผม mana เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของ mana ของความเสียหายนะที่ได้รับจากแชมเปี้ยนแล้วแล้วฟื้นฟูพลังชีวิตนะยี่สิบเท่ากับ mana ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ mana ที่ใช้ไปจำกัดพลังชีวิตฟื้นฟูนะครับผมสูงสุดที่ยี่สิบห้าหน่วยต่อครั้งการใช้ skill หนึ่งครั้งแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เสริมนะครับนั่นก็คือเราเนี่ยจะทำการเพิ่มพลังชีวิตนะครับผมยี่สิบห้าหน่วย mana สิบหน่วยและพลังเวทอีกหกหน่วยนะครับผมต่อ stack นะครับผมโดยจะเพิ่ม stack นะครับผมทุกๆสามสิบห้าวินาทีสะสมได้สูงสุดถึงสิบ stack นะโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บได้ครบสิบ stack เนี่ยเราจะได้ ค่าโบนัสทั้งหมดก็คือได้พลังชีวิตอีก สองร้อยห้าสิบ หน่วย mana อีก หนึ่งร้อย หน่วย แล้วก็พลังเวทอีก หกสิบ หน่วยนั่นเอง ก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถในเรื่องของการที่พอเราออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการฟื้นฟู mana กับฟื้นฟูพลังชีวิตนะแล้วก็มีการเก็บชาร์จ stack พลังชีวิต mana แล้วก็พลังเวทนะครับผมเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับพวกตัวเวทท้ายเกม late game ยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวอย่างคาซาดินนะครับผมตัวของออเรนโซสเวนนะครับผมเวก้าอะไรพวกนี้คือออกมาก็จะดีมากๆนะเพราะมันให้ค่า status ที่ดีทั้ง mana พลังชีวิตพลังเวทนะครับผมให้เจาะเกราะด้วยเป็นไอเทมที่ครบเครื่องมากๆแต่มีข้อไอ้นี่อย่างเดียวเลยก็คือช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะต้องเก็บ stack ให้มันเต็มก่อนแล้วพอ stack เต็มเนี่ยตัวของมันก็จะเริ่มมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนั่นเองต่อมาครับผมมากับ Lich Bane นะครับผมไอเทมชิ้นนี้ให้พลังเวทอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยครับค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เร่ง skill อีก สิบ หน่วยนะครับผมมีโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ให้เราอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นั่นก็คือการใช้ skill นะครับผมจะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปของเราเนี่ยมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการสร้างความเสียหายเวทนะครับผมเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังโจมตีพื้นฐานบวกด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังเวทนะครับผม cooldown หนึ่งจุดห้า วินาทีนะไอเทมชิ้นนี้จะเป็นไอเทมที่เปรียบเสมือนกับตัวของ Divine Sunderer หรือตัวของ Triforce นะครับผมแต่เป็นในทางของสายเวทนะไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับพวกตัวละครที่เล่นในเรื่องของการใช้ skill แล้วก็การโจมตีควบคู่กันไปนะครับผมยกตัวอย่างก็จะมีที่ออกแบบคุ้มๆเลยนะปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีตัวของคาซาดินนะครับผมที่ออกมาได้นะตัวของอารีก็ออกได้นะอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้แล้วก็ที่แบบดีมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของฟิสนะครับผมที่ออกมาแล้วดีแบบสุดๆเลยนะครับไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Archangel นะครับผมหรือตัวของกระทามานานั่นเองนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ครับให้พลังเวทอยู่ที่ สามสิบห้า หน่วยให้เจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ mana อีกห้าร้อยหน่วยครับผมแล้วก็เร่ง skill อีก ยี่สิบ หน่วยนะครับความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือเรานะครับผมจะได้รับพลังเวทเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโบนัส mana นะครับผมของ mana นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโบนัส mana สูงสุดและคืน mana ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมของ mana ทั้งหมดที่ใช้ไป แล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการที่เวลาเราใช้ skill เนี่ยมันทำการเพิ่ม mana นะสูงสุดถึง สิบแปด หน่วยทุกครั้งที่ใช้ mana นะจำกัดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อย หน่วยแล้วแล้วพอเราใช้นะครับผมเก็บ stack เนี่ยจนครบ เจ็ดร้อย หน่วยไอเทมชิ้นนี้ก็จะทำการ up level นะหรืออัปเกรดตัวเองกลายเป็นไอเทมชิ้นนี้ครับให้พลังเวทที่ สามสิบห้า หน่วยนะครับผมเจาะเกราะอีกเจ็ด อ่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ mana อีกทั้งหมดนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย หน่วยแล้วก็เร่ง skill ยี่สิบ นะแล้วเราก็จะได้ความสามารถนะครับนั่นก็คือได้รับพลังเวทนะครับเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ของ mana สูงสุดนะและคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ mana ทั้งหมดที่ใช้ไป และความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เสริมเข้ามาก็คือ เมื่อเวลาเรานะครับผมโดนความเสียหายนะที่ทำให้พลังชีวิตของเราเนี่ยเหลือต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะจะทำให้เราเนี่ยใช้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ mana ปัจจุบันของเราเพื่อสร้างโล่ป้องกันเท่ากับปริมาณ mana ที่ใช้ไปบวกด้วย หนึ่งร้อย นะครับผมเป็นเวลา สอง วินาที cooldown สิบ cooldown เก้าสิบ วินาที หรืออธิบายง่ายๆคือไอเทมชิ้นนี้เนี่ยพอเราออกมาต้นเกมก็จะเป็น Archangel ใช่ไหมเราก็จะได้เอฟเฟกต์ตามนี้เลย แล้วพอเราเก็บชาร์จเก็บ stack mana ไปเรื่อยๆจนครบ เจ็ดร้อย หน่วยไอเทมชิ้นนี้ก็จะอัปเกรดเป็นชิ้นนี้ แล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการที่พอเวลาเราโดน damage มากๆจนเราใกล้ตายเนี่ยมันก็จะมีโล่เด้งเสริมขึ้นมาทำให้เราเนี่ยมีโอกาส outplay หรือเอาชีวิตรอดจากการถูกล้วงหรือการโดน burst ได้ค่อนข้างดี โดยไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทม late game นะที่ส่วนใหญ่แล้วจะออกมาคู่กับตัวของ Rod of Ages นะเพราะว่ายิ่งเรามี mana เยอะนะครับผมพลังเวทมันก็จะยิ่งบวกตามขึ้นขึ้นไปอีกนะแล้วเกิดเรามีตัวของ Archangel Rod of Ages Rabadon เนี่ยบอกเลยว่าท้ายเกมนี้พลังเวทเราจะมหาศาลมากๆ แล้วก็จะเป็นตัวละครที่ตายยากมากๆ มีโล่เด้งแล้วก็พลังชีวิตที่สูงจากเอฟเฟกของตัว Rod of Ages นะทำให้ไอเทมนะครับของเราเนี่ยออกให้กับพวกตัวเวทที่มี scale late game เนี่ยจัดได้ว่าค่อนข้างน่ากลัวเลย ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวของนาชอทูตนะครับผมหรือดาบเวทตีเร็วนะ อันนี้จริงๆผมพูดในส่วนของทางกายภาพไปแล้วเพราะไอเทมชิ้นนี้มันเป็นไอเทมที่ออกให้กับตัวของกายภาพก็ได้ แล้วก็ตัวของเวทมนต์ก็ได้เนาะก็คือความเร็วโจมตีครับผม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เร่ง skill ยี่สิบ หน่วยแล้วครับแล้วก็เราจะได้รับพลังเวท สามสิบ นะครับผมอ่ะพลังโจมตี สามสิบ หน่วยหรือพลังเวท หกสิบ หน่วยแบบแปรเปลี่ยน ก็อยู่ที่ว่าตานั้นที่เราเล่นเนี่ยเราเป็นแชมเปี้ยนตัวไหนนะถ้าเราเป็นแชมเปี้ยนสายเวทเนี่ยมันก็จะให้พลังเวทเราถ้าเราเล่นสาย เอ ดี เนี่ยมันก็จะให้ เอ ดี กับเราเนาะแล้วก็จะมีความสามารถในของการโจมตีจะสร้างในของความเสียหายไปแปรเปลี่ยนนะเป็นพลังเวทนะครับบวกด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังโจมตีและ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังเวทนะหน่วยต่อเป้าหมายต่อการโจมตีหนึ่งครั้ง ก็เป็นไอเทมที่เวลาเราตีเนี่ยมันได้ตีเร็วได้เล่น skill ได้พลังเวทได้พลังโจมตีขึ้นอยู่กับตัวของเราแล้วพอเราตีเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ damage เสริมเข้ามาทำให้เราเนี่ยตีปกติได้แรงขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ Crystalline ครับผมไอเทมชิ้นนี้ครับผมให้พลังชีวิตอยู่ที่ สองร้อย หน่วยนะให้ค่าเกราะอีก สี่สิบ พลังเวท เจ็ดสิบ แล้วก็เจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือการร่าย skill นะครับผมแต่ละครั้งจะมอบชิ้นส่วนกระจกนะที่จะคงอยู่เป็นเวลา สาม วิรอบตัวของเรา ชิ้นส่วนนั้นจะทำการบล็อกความเสียหายนะได้ที่ แปดถึงยี่สิบห้า หน่วยขึ้นอยู่กับเลเวลของเราเนาะที่มาจากแชมเปี้ยนศัตรูและสร้างความเสียหายเวทสะท้อนกลับไปหาศัตรูนะครับผมเป็นจำนวน สิบ หน่วยบวกด้วยโบนัสพลังเวทอีก สามเปอร์เซ็นต์และบวกด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังชีวิตของเรา ก็จะเป็นไอเทมที่ออกให้สำหรับพวกตัวละครสายเวทที่ออกแนวกึ่งกึ่งแท้งหรือต้องเข้าไปคุกวงในนะยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวของไดอาน่านะครับผมหรือพวกตัวแท้งที่เป็นตัวแท้งเวทบางตัวก็ออกได้นะพวกตัวของเมาคายนอติลุสอะไรพวกนี้ออกตัวของไอเทมชิ้นนี้มาก็จะมีทั้งเกราะนะมีในเรื่องของการบล็อก damage มีพลังโจมตีมีเจาะเกราะเวทมีพลังเวททำให้ตัวของเรามี damage เวทในตัวแล้วก็สามารถยืน trade กับพวกตัวละครสาย เอ ดี กายภาพได้ด้วย ต่อไปครับผมมากันกับไอเทมมงกุฎนะครับหรือตัวของข่าวนะไอเทมชิ้นนี้ให้พลังเวทที่ หกสิบ หน่วยค่าเจาะเกราะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ mana มานะครับผมสองร้อย หน่วยแล้วก็เร่ง skill ยี่สิบ หน่วยนะครับแล้วความสามารถของไอเทมมงกุฎตัวนี้นะนั่นก็คือตัวของเรานะที่ออกไอเทมชิ้นนี้มาเนี่ยจะได้รับมอบอ่ามอบโล่นะครับผมที่จะบล็อก skill จากศัตรูได้หนึ่งครั้งนะครับผมหลังจากที่โล่ของเรากำลังจะแตกสลายไปเนี่ยความเสียหายนะที่ศัตรูจะทำมาถึงเราเนี่ยจะถูกลดลงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง วินาที โดยเอฟเฟกต์ที่โล่เนี่ยจะเกิดใหม่นะจะอยู่ที่ สี่สิบ วินาที สี่สิบ วินาทีนะสมมุติว่าเราโดนตัวศัตรูเนี่ยเคาะโล่แตกไปก็ cooldown สี่สิบ วิโล่ก็จะกลับขึ้นมาใหม่ แต่ในสมมติว่าขณะที่ตัวของเราเนี่ยมีตัวของมงกุฎนะเอฟเฟกต์ของโล่เนี่ยทำงานอยู่นะตัวของเรานะจะมีพลังเวทเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ หน่วยนะครับผมในขณะที่อยู่ในโหมดที่มีโล่ป้องกันเนาะแต่สมมติถ้าเกิดโล่เนี่ยมันหายไปแล้วนะครับผมเอฟเฟกต์การเพิ่มโบนัสพลังเวทเนี่ยจะคงอยู่อีก สี่ วินาทีก่อนจะหายไปนั่นเอง ก็จะเป็นไอเทมที่ออกมากันตายนะครับผมเวลาเราเจอพวกตัวละครที่เน้นจับตายหรือตัว burst แรงๆเยอะๆเนี่ยออกตัวของมงกุฎมาก็จะดี พอเรากัน skill ไปแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมโล่มันแตกไปในระหว่างตอนที่โล่กำลังจะแตกเนี่ยแล้วก็โดนความเสียหายได้เบาลงทำให้ศัตรูเนี่ย burst damage ใส่เราได้เบาลงทำให้เรามีโอกาสสวนเขาคืนได้เนาะแล้วก็ยังมีพลังเวทให้กับเราด้วย ต่อมานะครับมันกับ Cosmic Drive นะครับไอเทมชิ้นนี้จะให้ค่าพลังเวทอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หน่วย ค่าเจาะเกราะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าเร่งสกิลอีก สามสิบ นะ แล้วก็ได้รับความเร็วเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ก็คือจะอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เมื่อเวลาตัวของเรานะครับผมทำการใช้สกิลใส่ศัตรูเนี่ยตัวของเราเนี่ยจะได้ค่านะครับผมเร่งสกิลเพิ่มขึ้นแล้วก็โบนัสความเร็วเคลื่อนที่นะหลังจากที่เราใช้สกิลโดนศัตรูและการทำงานของแต่ละสกิลเนี่ยก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยติดเอฟเฟกที่แยกออกจากกันประมาณหนึ่งวินาที สมมติว่าเราใช้สกิลหนึ่งไปเราก็จะได้เอฟเฟกของ Cosmic ได้หนึ่งครั้ง เราใช้สกิลสองก็จะได้หนึ่งครั้ง แล้วก็จะใช้สกิลสามก็ได้หนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้โดย cooldown ของแต่ละสกิลต่อความสามารถของไอเทมชิ้นนี้จะมี cooldown ติดกันประมาณหนึ่งวินาที ก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะเหมาะกับพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการ kite นะครับผมเพราะว่าเวลาเราโจมตีศัตรูเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกที่ทำให้ตัวของเราวิ่งไวทำให้เรา kite ศัตรูได้น่ากลัวยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างนะครับผมที่ออกมาแล้วคุ้มๆเนี่ยก็จะมีตัวของลิเลียที่สามารถออกได้นะเพราะมันเป็นตัวละครที่ kite ได้น่ากลัวอยู่แล้วนะแต่ว่า Cosmic Drive นะปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเจอคนออกกันนะอีกตัวหนึ่งที่ออกกันแล้วก็คุ้มๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของอ่าโอเรนาครับผมเวลาตอด poke อะไรเงี้ยได้รับอ่าโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ได้ค่าเร่งสกิลอะไรทำให้ตัวของเราเนี่ย kite ได้ต่อเนื่องขึ้นแล้วก็ใช้สกิลลูกบอลโจมตีนะสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องขึ้นนะเป็นไอเทมที่ค่อนข้างน่ารำคาญเป็นไอเทมที่ออกให้เฉพาะตัวนะมันไม่ใช่ไอเทมที่กากนะแต่เป็นไอเทมที่ออกให้เฉพาะตัวถ้าออกให้ตัวละครที่คุ้มๆเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครเหล่านั้นนะเก่งไปเลยนะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของ Riftmaker ครับ Riftmaker เนี่ยก็จะให้พลังชีวิตที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย พลังเวท แปดสิบ หน่วย เร่งสกิลอาจเจาะเกราะเวทอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เร่งสกิลอีก สิบห้า หน่วย แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับในเรื่องของการดูดเลือดทั้งหมดอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ความสามารถนะครับผมเมื่อทำการสอดต่อสู้กับแชมเปี้ยนจะทำการมอบ stack ให้เรานะครับผมทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะและแต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายให้กับตัวของเรานะที่ทำความเสียหายต่อศัตรูนะโดยจะทำได้ทั้งหมด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับและเก็บได้สูงสุดถึง สาม stack นะโดย stack สูงสุดเนี่ยความเสียหายที่เพิ่มเติมจากความสามารถอันนี้ครับผมจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายจริง ก็อธิบายง่ายๆเลยก็คือไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเมื่อเวลาเราทำการโจมตีศัตรูและเอฟเฟกของ Riftmaker มันติดแต่มันจะทำการสร้าง stack นะครับที่ทำให้ตัวของเราเนี่ยสร้างโบนัสความเสียหายกับศัตรูได้รุนแรงยิ่งขึ้นนะโดยสามารถสะสมได้นะครับผมสูงสุดถึงสาม stack นะแล้วพอเราเก็บได้ครบสาม stack เนี่ยไอความเสียหายแปรเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมที่ทำความเสียหายเพิ่มเติมใส่ศัตรูเนี่ยมันจะกลายไปเป็นโบนัส True Damage นะครับผมมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยสร้างโบนัส True Damage ใส่ศัตรูได้ค่อนข้างรุนแรงนะเป็นไอเทมประเภทเจาะเกราะละลายแทงของสายเวทนั่นเอง เพราะว่าไอเทมของสายเวทเนี่ยมันไม่มีไอเทมตัวของการเจาะเกราะแบบตายตัวอย่างพวกของสาย เอ ดี ที่มีตัวของ Mortal Reminder Riftmaker อ่าตัวของ Mortal Reminder Ruined King หรือพวกตัวของ Black Cape อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าตัวของสายเวทเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของการแบบ burn damage เลือดเป็น True Damage หรือตามพลังชีวิตอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการดูดเลือดด้วย ถ้าเกิดเราออกมาให้กับตัวละครที่ถูกตัวเนี่ยไอเทมชิ้นนี้จะเป็นไอเทมที่ขี้โกงมากๆ ยกตัวอย่างนะครับผมที่ผมชอบเล่นเลยเนี่ยก็จะมีตัวของลิเลียนะที่ออกตัวของ Riftmaker มาได้ค่อนข้างดี หรือตัวของ Fiddlesticks ก็สามารถออกได้เป็นบางเกมเหมือนกัน ต่อมานะครับผมก็จะเป็นไอเทมอันนี้นะครับผมไอเทมชิ้นนี้จะให้พลังเวทนะครับผมให้พลังชีวิตเอาพลังชีวิตก่อนขออภัยครับไอเทมชิ้นนี้อาจจะให้พลังชีวิตอยู่ที่ สองร้อย หน่วย พลังเวทอยู่ที่ แปดสิบ หน่วย แล้วก็ให้ค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าเล่นสกิลอีก สิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ก็คือพูดง่ายๆเลยก็คือ เมื่อเวลาเราทำการสร้างโบนัสความเสียหายเวทใส่ศัตรูนะจะทำการสร้างเอฟเฟกต์ที่ทำการตัดเกราะฝั่งตรงข้ามนะหรือพูดง่ายๆคือมันคือไอเทมตัดเกราะของสายเวทนั่นเอง ความสามารถเหมือนกับตัวของ Serpent Fang สาย เอ ดี เลย ถ้าเกิดเรานะครับผมออกให้กับตัวละครที่มีพลังเวทสูงๆเนี่ยเอฟเฟกต์ในเรื่องของการค่าเจาะเกราะเรื่องของการตัดเกราะเนี่ยมันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะก็ออกให้กับพวกตัวละครที่ทำ damage แรงๆเนี่ยจัดได้ว่าค่อนข้างโอเคเลย เป็นไอเทมที่เอาไว้เคาน์เตอร์พวกตัวโล่เยอะๆ อย่างเช่นตัวของเซราฟีน คาม่า ลักไคสะ พวกตัวละครที่มีความสามารถในเรื่องของการเด้งโล่เยอะๆ พวกเซตโตอะไรเงี้ยคือดีมากๆ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Horizon Focus นะครับผมไอเทมชิ้นนี้ให้พลังเวทอยู่ที่ แปดสิบ หน่วย ค่าเร่งสกิลค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ค่าเร่งสกิลอีก ยี่สิบ หน่วย ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะก็คือการสร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนศัตรูด้วยสกิลที่มาจากระยะนะครับผม หกร้อย หน่วยจะทำการเปิดเผยตัวของพวกเขาเป็นเวลา แปด วินาที และเพิ่มความเสียหายแก่พวกเขา เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วตัวของ เอฟเฟกต์ Horizon เนี่ยจะเปิดเผยตำแหน่งศัตรูทั้งหมดในระยะ หนึ่งพันสองร้อย หน่วยนะจากเป้าหมายเป็นเวลา สาม วินาที cooldown สิบสอง วินาที ก็คือเอฟเฟกต์ไอเทมชิ้นนี้ก็คือ สมมติถ้าเกิดเราใช้สกิลโดนศัตรูนะครับผมอันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะเป็นสกิลที่มีระยะ หกร้อย หน่วยขึ้นไป ยกตัวอย่างก็จะเป็นสกิลที่ หนึ่ง ของล็อกอ่าสกิลที่ หนึ่ง ของลักหรือสกิลที่ สาม ของลักพวกตัวละครที่มีสกิล poke ระยะไกลๆอย่างตัวของซิกการปาระเบิดอะไรพวกนี้มาจากระยะที่เกิน หกร้อย หน่วยเนี่ยมันจะทำให้ติดเอฟเฟกต์นี้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยสร้างสัญลักษณ์ที่เปิดเผยตัวของศัตรูเป็นเวลา แปด วินาที แล้วก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์อันนี้ได้รุนแรงยิ่งขึ้นนะ แปดเปอร์เซ็นต์และสมมติว่าเราปาไปโดนศัตรูหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วศัตรูตัวนั้นน่ะอยู่ใกล้ๆอ่ะบริเวณเพื่อนรอบๆเนี่ยสมมติว่าเพื่อนรอบๆฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยู่ในหญ้ากันแล้วเราปาไปโดนตัวที่เราปาไปโดนเนี่ยมันจะทำการสร้างเอฟเฟกต์ระเบิดของ Horizon นะครับผมเพื่อทำการกระจายนะเป็นการเปิด map เพื่อกระจายให้เห็นว่ามีศัตรูตัวไหนอยู่ใกล้ๆศัตรูตัวที่เราตอดไปโดนบ้างเป็นระยะ หนึ่งพันสองร้อย หน่วยนะเออไม่งงเนาะผมก็เริ่มงงๆแล้วเพราะอธิบายไอเทมเดียวเกินนะมันจะเป็นไอเทมที่เอาไว้เคาน์เตอร์พวกตัวละครหรือพวก comp ที่ในเรื่องของการดักพุ่มอะไรเนี่ยดีมาก ถ้าเกิดเราออกให้ตัวของซิกเนี่ยเราปาระเบิดไปต่อไปโป๊ะไปโดนตัวหนึ่งเอฟเฟกต์ Horizon ติดตัวหนึ่งมันระเบิดกระจายไปโดนตัวละครที่แอบอยู่ในหญ้าก็คือเห็นหมดแล้วก็จะเป็นไอเทมที่เอาไว้แก้ทางตัวของ Fiddlesticks ได้ดีมากเพราะ Fiddlesticks เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดโดนมองเห็นในเอฟเฟกต์ Fear มันจะไม่ทำงานนะครับผมถ้าเกิดเราออกตัวของ Horizon มาแล้วเราสามารถเปิดตำแหน่งตัวของ Fiddle ได้เนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่ทำให้ตัวของ Fiddle เนี่ยเล่นได้ค่อนข้างยากเลย ต่อมาครับผมมากับตัวของโปรเจคเตอร์นะครับผมไอเทมชิ้นนี้ให้พลังชีวิตอยู่ที่ สามร้อย หน่วย พลังเวท หกสิบ หน่วยเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เร่งสกิลอีก สิบห้า หน่วยนะครับแล้วไอเทมชิ้นนี้ก็จะมีความสามารถพิเศษก็คือ เราจะได้รับพลังเวทเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังชีวิตนะครับและเมื่อเราเนี่ยได้รับความเสียหายจากแชมเปี้ยนนะตัวของเราเนี่ยจะได้รับโล่ป้องกันที่ stack นะครับผมที่ไม่ stack ทับกันและและดูดซับความเสียหายเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังเวทและ ห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังชีวิตเป็นเวลา สาม วินาทีสำหรับแชมเปี้ยนระยะไกลนะครับผมโล่ป้องกันจะดูดซับความเสียหายเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณดังกล่าวทุกๆ สาม นาที ก็คือไอเทมชิ้นนี้เวลาเราใช้อ่ะก็มันจะทำให้ตัวของเราเนี่ย มีโล่เด้งขึ้นมาเวลาเราโดนความเสียหายทุกๆสามวิเนาะมันเป็นไอเทมที่เอาไว้ยืนรับ damage หรือเหมาะกับพวกตัวละครที่เป็นตัวเข้าไปคุกวงในหรือพวกตัวแท้งสายเวทนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยออกไอเทมชิ้นนี้มาในช่วงท้ายเกมที่เรามีค่าพลังชีวิตสูงๆเนี่ยไอเทมชิ้นนี้มันก็จะให้พลังเวทของเราเพิ่มขึ้นตาม สามเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของเรา ก็จะออกมาเหมาะกับพวกตัวของสเวนที่มีความสามารถในเรื่องของการเก็บ stack พลังชีวิตได้ หรือพวกตัวอย่าง แทงเวทหลายๆ พวกตัวของมัลคายตัวของอ่านอติลุสอะไรพวกนี้ออกมาก็จะทำให้ตัวของเรายืนได้ถึกขึ้นนะแล้วก็จะมีพลังเวททำให้เรามี damage ไปในตัวด้วยเนาะเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับพวกตัวสายเวทคุกวงในทั้งหลายนะต่อมาครับมันกับตัวของ Awakened Soul Stealer นะครับไอเทมชิ้นนี้ให้พลังเวทอยู่ที่ หกสิบ หน่วย ให้พลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ค่าเจาะเกราะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าเร่ง skill อยู่ที่ ยี่สิบ หน่วย แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เสริมให้ค่าเจาะเกราะมาเสริมอีกบวกสิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถนั่นก็คือทุกครั้งนะที่เราทำการฆ่าแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามตายภายในเวลา สาม วินาทีเนี่ย เราจะทำการนะครับผมขโมยนะครับผม ขโมยความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วจะทำการเก็บสะสมในเวลา สิบ วินาที และขโมยนะครับผมค่าเร่ง skill ฝั่งตรงข้ามไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจนกว่าแชมเปี้ยนตัวนั้นจะเกิดใหม่ และเร่ง skill ที่เราขโมยมาเนี่ยสามารถซ้อนทับ stack กันได้ด้วย แล้วก็จะมีการความสามารถในเรื่องของการคืน cooldown พื้นฐานของเรา แล้วก็ skill ultimate ของเราด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอเทมชิ้นนี้อธิบายง่ายๆคือเมื่อเราทำการฆ่าศัตรูได้นะครับผมมันจะทำการลด cooldown ทั้งหมดของ skill ของเรานะตั้งแต่ skill ที่หนึ่งยัน skill ultimate เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะขโมยความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ขโมยขโมยค่าเร่ง skill ของฝั่งตรงข้ามมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามยิ่งมีเร่ง skill เยอะเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในเรื่องที่ขโมยมาเนี่ยทำให้ตัวของเราเนี่ยค่าเร่ง skill เยอะตามแล้วก็ทำให้ตัวของเราเนี่ยใช้ skill ได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นด้วยแล้วถ้าเกิดเราทำการฆ่าหลายๆตัวหรือระเบิด teamfight แล้วเล่นตัวของ Fiddlesticks แล้วเราเก็บสี่เก็บห้าอะไรเงี้ยมันก็จะขโมยค่าเร่ง skill ของฝั่งตรงข้ามมาทั้งหมดเลยแล้วก็คืน cooldown ให้กับตัวของเราบางทีเนี่ยออกไอเทมชิ้นนี้ให้กับตัวของ Fiddlesticks ใช่ไหมเราพุ่งเข้าไปกลางวงเราเก็บเขาได้ สามสี่ ตัวไม่ว่าจะเป็นการฆ่าหรือ assist ก็ตามนะพอจบ fight ปุ๊บ Fiddlesticks จะมี ultimate ทันทีและสามารถทำให้เรากดใช้ได้ใหม่แล้ว skill พื้นฐานทั้งหมดของเขาเนี่ยก็จะลด cooldown ให้ไวยิ่งขึ้นด้วยทำให้เราเนี่ย spam skill ได้น่ากลัวมากๆก็จะเหมาะกับพวกตัวละครเวททุกตัวเลยนะครับสายเวททุกตัวที่เน้นในเรื่องของการ spam skill นะออกมาได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวของ Fiddle นะครับผมตัวของที่ออกกันบ่อยๆตัวของอาริตัวของซินด้าอะไรพวกนี้คือออกมาได้ดีมากๆเวลาเรา spam skill ได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นเนี่ยตัวของเราก็จะทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีมเรื่อยๆเพราะตัวละครสายเวทต่างๆเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ต้องเน้นในเรื่องของการใช้ skill การทำ damage เนาะถ้าเกิด cooldown มันไม่มีเนี่ย skill มันช้ามันก็จะทำอะไรได้ค่อนข้างยากถ้าเกิดเราเสียพลาดไปแล้วเนี่ยมันต้องรอจังหวะใหม่ค่อนข้างนานการออกไอเทมชิ้นนี้มาแล้วถ้าเกิดเราสามารถไหลใน teamfight ได้เนี่ยจะทำให้ตัวของเราเนี่ยน่ากลัวอย่างมากเลย ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของ Malignant นะครับผมไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็คือจะให้พลังเวทอยู่ที่ แปดสิบ หน่วย ค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ mana นะครับผมให้ที่ สองร้อยอ่ะสี่ร้อย หน่วยนะครับผมแล้วก็ให้ค่าเล่น skill อยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราออกไอเทมชิ้นนี้มาเนี่ยก็คือจะมีเอฟเฟกต์เสริมก็คือเราจะได้ลด cooldown skill ultimate นะค่าเล่น skill เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ หน่วยเฉพาะ skill ultimate นะครับแล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะก็คือเมื่อเวลาเราทำการใช้ skill นะครับผม ultimate ใส่ศัตรูนะจะทำการสร้างบ่อเผาบริเวณรอบๆตัวศัตรูนะที่จะสร้างความเสียหายเวทมนต์ อย่างต่อเนื่องและทำการลดนะครับผมต้านทานเวทของพวกเขาลงด้วยนะตัวไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อสกิล ultimate ทำงานเท่านั้นเนาะจะติดเฉพาะสกิล ultimate เท่านั้นเนาะก็จะเหมาะกับพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการใช้สกิล ulti ทำจังหวะเป็นหลักหรือการสร้างความเสียหายเป็นหลักเนาะยกตัวอย่างที่ออกมาคุ้มๆเนี่ยก็จะมีตัวของอ่าลิซันด้านะครับที่ออกมาได้นะตัวของเวลคอสเนี่ยที่เพิ่งมาใหม่ก็สามารถออกมาได้เหมือนกัน พวกตัวละครที่เน้นสกิล ultimate อย่างต่อเนื่องเนี่ยบอกเลยว่าดีนะตัวของอ่าออโรราก็ออกได้แต่เขาไม่ค่อยนิยมกันเนาะก็ใครที่มี trick เนี่ยในเรื่องของการเล่นไอเทมชิ้นเนี้ยคือมันออกได้หลายตัวมากเลยตัวของอารีก็ออกได้นะคือถ้าให้พูดหมดเนี่ยมันจะสับสนนะครับผมแต่ที่พอจำได้ก็จะยกตัวอย่างก็มีตัวของอาริเวลคอสนะครับผมที่ออกได้เนาะเป็นต้น ต่อมานะครับผมว่ากลับเป็นตัวของ Bandle Fantasy นะไอเทมชิ้นนี้เนี่ยให้พลังเวทอยู่ที่ แปดสิบห้า หน่วยค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้ mana อีกสามร้อย หน่วยเล่นสกิลอีก ยี่สิบ นะครับผมแล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือเมื่อเวลาเราใช้สกิลโดนศัตรูนะครับผมศัตรูก็จะติดเอฟเฟกต์จะเป็นกับดักที่แบบติดใต้เท้าของศัตรูโดยมันจะ delay แป๊บหนึ่งหลังจากนั้นนะมันจะทำการระเบิดนะสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูนะแล้วก็บวกด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทของเราด้วย โดยสกิลความสามารถนี้มันจะมี cooldown นะครับผมแปดวินาทีต่อเป้าหมายหนึ่งตัวนะซึ่งนั่นสามารถหมายความว่ามันสามารถติดได้หลายตัวพร้อมๆกันแต่แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี cooldown นะครับผมที่ติดเอาไว้นะครับผมแปดตัวต่อวินาที แล้วถ้าเกิดสมมติว่าศัตรูที่ยืนใกล้กันแล้วโดนเอฟเฟกต์ระเบิดพร้อมๆกันที่แบบว่าระเบิด stack พร้อมกันอย่างว่ามีศัตรูสามตัวยืนใกล้กันแล้วโดนเอฟเฟกต์ของ Bandle เนี่ยมันระเบิดใส่เนี่ยศัตรูเหล่านั้นก็จะโดนความเสียหายระเบิดที่แตกต่างกัน อย่างสมมติว่าอ่า stack ที่ใต้เท้าของตัวเองเนี่ยมันจะโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆ แล้วถ้าเกิดไอ้ stack ที่มันกระเด้งมาโดนด้วยความที่มันเป็นระเบิด เอ โอ อี เนี่ยมาโดนศัตรูตัวข้างๆเนี่ยมันก็จะโดนความเสียหายเบาลงนะครับผมเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับพวกตัวเวทนะครับผมที่ในเรื่องของการ poke นะครับผมหรือช่วยในเรื่องของการเอามาเสริม damage ต่อในเลนต่อ teamfight อะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Lunar Hurricane นะไอเทมชิ้นนี้ก็ให้ความเร็วโจมตีนะครับผม สามสิบห้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็มีโบนัสพลังโจมตีนะสิบห้า หน่วยหรือพลังเวท สามสิบ หน่วยแบบเป็นแปรเปลี่ยนเนาะเราเล่นตัวเวทเราก็ได้พลังเวทเราได้เราเล่นตัว เอ ดี เราก็จะได้ เอ ดี นะครับแล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการที่เวลาเราทำการโจมตีศัตรูเนี่ยมันจะมีทำการแยก damage ออกมานะครับผมใส่ศัตรูที่อยู่ข้างๆด้วยนะและทุกการโจมตีนะก็จะมีโบนัสความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมอีก สิบห้า หน่วยนะแล้วทุกๆการโจมตี สอง ครั้งจะทำการ อ่าเบิ้ลนะครับผมกระสุนลูกศรให้เราอีกหนึ่งนัด อย่างสมมติว่าเราตีไปสองนัดนัดที่สามมันก็จะยิงออกสองนัดอะไรประมาณนี้นะเป็นไอเทมที่สายเวทไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครออกกันจริงๆไม่มีตัวไหนออกได้เลยนะครับผมส่วนใหญ่จะไปออกให้พวกตัว เอ ดี สายกายภาพซะมากกว่ายกตัวอย่างก็จะเป็นตัวของ Jinx นะครับผมตัวของไคสะตัวของทวิสเป็นต้นนะที่ออกมาแล้วค่อนข้างที่จะดีมากๆต่อมาในของก็จะเป็นตัวของหน้ากากเผานะครับไอเทมชิ้นนี้ให้พลังชีวิตอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ หน่วยนะแล้วก็พลังเวทอีก เจ็ดสิบห้า หน่วยแล้วก็ค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือสกิลที่สร้างความเสียหายและการโจมตีแบบเสริมพลังนะจะสร้างโบนัสความเสียหายเวทเท่ากับ ศูนย์จุดหก ไปจนถึง สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับเลเวลของเราของโบนัสพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายเป็นเวลา สาม วินาที และเอฟเฟกต์อันนี้นะครับผมทุกๆ สี่ วินาทีจะระเบิดนะครับสร้างความเสียหายจริงเท่ากับ สี่สิบ หน่วย บวกด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวท ก็สมมติว่าถ้าเกิดนะครับผมเราใช้ความสามารถนี้เราใช้ skill โดนศัตรูแล้วออกหน้ากากเผามาศัตรูก็จะโดนเผานะสร้างนะครับผม damage ที่จะแผดเผาศัตรูเป็นการแบบ burn พลังชีวิตไปเรื่อยๆนะยิ่งศัตรูมีเลือดเยอะมันก็จะยิ่ง burn สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเราเก็บ stack เนี่ยทำ stack ไว้บนหัวศัตรูเนี่ยนานได้ประมาณ สี่ วินาทีเอฟเฟกต์เนี้ยก็จะทำการระเบิดนะครับผมสร้างความเสียหายจริงใส่ศัตรูเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบ หน่วยบวกด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังเวท เป็นไอเทมที่เอาออกมาไว้ละลายแท้งที่แท้ true เลย ก็จะเหมาะกับพวกตัวละครที่มี skill ในเรื่องของการแบบทำ damage อย่างต่อเนื่องยกตัวอย่างจะเป็นตัวของ Aurelion Sol ตัวของมอร์กาน่าตัวของลิเรียเป็นต้นนะที่ออกมาแล้วค่อนข้างที่จะคุ้ม และไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับผมท้ายจะเด็ดสุดไอเทมชิ้นนี้ Infinity Orb นะครับผมให้พลังเวทนะอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยค่าเจาะเกราะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีความเร็วเคลื่อนที่เราอีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีค่าเจาะเกราะให้เราอีก สิบห้า หน่วยนะครับและไอเทมชิ้นนี้นะครับผมนั่นก็คือเมื่อเวลานะครับเราใช้ skill การโจมตีแบบเสริมนะครับผมจะทำการติด critical นะแก่ศัตรูที่มีพลังชีวิตนะครับผมต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเมื่อนะครับผมศัตรูนะครับผมตายภายในเวลา สาม วินาทีนะครับผมจะทำการสร้างนะครับผมสายฟ้าที่จะผ่าลงยังจุดที่พวกเขาตาย สร้างความเสียหายเวทเท่ากับ ห้าสิบ หน่วยถึง แปดสิบห้า หน่วยแล้วบวกด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังเวทแก่ศัตรูใกล้เคียง ก็คือเวลาเราโจมตีใส่ศัตรูหรือใช้ skill แบบเสริมเนี่ยมันจะทำการติด critical นะครับให้กับศัตรูเหล่านั้นกับจาก skill ของเรา ถ้าเป็นสาย เอ ดี ก็คือเราตีปกติ auto attack ติด cri แต่ถ้าเกิดไอเทมชิ้นนี้เราออกมาให้กับตัวเวทพอศัตรูเลือดเหลือต่ำเนี่ยไอเทมชิ้นนี้ก็ทำให้ skill ของตัวของเราเนี่ยติด critical ได้ แล้วพอเวลาเราฆ่าได้เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าลงมาที่กลางตัวศัตรูที่ตาย แล้วก็ทำระเบิดนะครับผมเป็น เอ โอ อี แก่ศัตรูโดยรอบนะก็จะเหมาะกับพวกตัวละครสาย burst ทั้งหลายนะครับผมยกตัวอย่างเลยก็คือเป็นพวกตัว burst one shot นะอารินะครับผมเวลคอสนะครับผมตัวของอาคารินะตัวของคาตาลิน่าอะไรพวกนี้คือออกมาค่อนข้างจะดีมากๆ เป็นตัวละครที่เป็นไอเทมที่ออกให้สำหรับตัวละครเวททุกตัวเลยนะ เพราะเป็นไอเทมที่แทบจะเวททุกตัวเนี่ยน่าจะออกกันนะ เพราะว่าเอามาช่วยในเรื่องของการปิด damage หรือแบกท้ายเกมเนี่ยดีมากๆนะ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะ อี พี นี้เรียกได้ว่าทำครบทุกชิ้นเลยนะ สายเวทนะ เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำในเรื่องของสายกายภาพหรือสายป้องกันกันนะ ก็จะมีอะไรกันบ้างก็ติดตามชมกันนะครับ ก็คลิปแนวนี้อาจจะออกมาช้าหรือออกมาเร็วก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับผมอาจจะพูดได้ไม่คล่องตัวเท่าไหร่แล้วคลิปที่ออกมาหลังจากนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรอย่างนี้มากเนาะก็อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะ โอเค ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ